เอาเอาคอยอาจจะ sideway ก็ได้นะครับ หรือบางตัวอาจจะมีขึ้นก็ก็ก็มีก็เป็นไปได้นะครับ มันไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นอย่างเดียว altcoin season เนาะอยากให้เข้าใจตามนี้มากกว่าอ่ะ ONDO ONDO ลงมาแนวรับสำคัญนะครับ ONDO แนวรับสำคัญ ติดถอดไส้ sweep Market Structure Shift sweep ไอ ซี ที เนาะ Market Structure Shift ทำ high ใหม่ ตรงนี้ ชนะ high เก่าทำ high ใหม่ หน้าที่ของสมมุติเราไม่รู้อ่า เราไม่รู้ Elliott Wave Elliott Wave คืออะไร เราไม่รู้จัก เรารู้จักแต่ทฤษฎีดาว แนวโน้ม เทรดตามแนวโน้ม ตอนนี้ก็คือ เปลี่ยนแนวโน้มแล้วนะครับ มันจะเหลืออยู่สองอย่าง ก่อนหน้านี้มันเป็น downtrend ตอนนี้เนี่ย ตัด อ่า มันมีแบบนี้ up trend เนาะจะมี up trend แล้วก็ down trend ใช่ไหมครับ แล้วอีกตัวหนึ่งมีอะไร side อะไรครับ side trend ไม่ใช่ sideway ถ้าขึ้นทำ high ใหม่เนาะอาจจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่าเทรนขาลงไม่ใช่แน่นอน เอาแบบนี้ก่อนนะครับ มันจะเหลือ sideway กับ up สองอย่างสำหรับ ONDO อ่ะ มันจะเหลือ sideway กับ up side คอแล้วครับจะเหลือ side up side กับ up เดี๋ยวงงเหลือ up กับ sideway ถ้า sideway ถ้าเขาเป็นรูปแบบ sideway มันก็ไม่ขึ้นนะดิ ใช่ ถ้ามองตามแนวโน้มรูปแบบ sideway จะไม่ขึ้น แต่ถ้ามองตามทฤษฎี Elliott Wave ถ้ามองตาม Elliott Wave การ sideway คืออะไรครับ คือการพักฐาน พักฐานแล้วไง พักฐานเพื่อที่จะไปต่อ ถูกต้องไหม การชะลอเพื่อที่จะ confirm trend เดิม ถูกต้องไหมครับ ก็คือชุดนี้ เดี๋ยวโหลดปากกาแป๊บหนึ่ง การพักฐาน ตอนนี้ก็พักอยู่ ตอนนี้พักอยู่ เดี๋ยวรอปากกาสักครู่ อ่ะ มาละ มองในแง่ร้ายเนาะ มองในแง่ร้ายคือเขาจะ sideway แต่ในทฤษฎี Elliott Wave sideway นั่นก็คือการพัก พักเพื่อที่จะเอาสัดส่วนของเทรนด์เนี่ยไปขยายต่อนะครับ อาจจะวาดไม่สวย โอเคไหม สำหรับ ONDO แต่ลงอ่ะตัดทิ้งได้เลยไม่ลงแล้วนะครับ กราฟแบบนี้ไม่ลงแล้วเนาะ ก็น่าจะเอาชุดนี้เนี่ย แต่ผมมองว่าขึ้นยังไม่จบ ประเด็นนะคือมองขึ้นยังไม่จบ มองสี่ มองสี่ แล้วก็มีห้า อีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวก็อ่ะมา label ต่อเนาะ bias สี่ไม่จบ สี่มาจบตรงนี้ ซึ่งไม่ได้ผิดกฎนะครับ ยังไม่ได้ over over หัวหนึ่งเนาะ ยังไม่ได้ over หัวหนึ่งนะครับ ชุดนี้เป็นอะไร มันจะเป็นเทรนเนาะลงชุดแรกนะครับ rebound เรามาดู rebound ทีนี้ ไม่น่าจะเกินหกสิบเอ็ดหรอก ถ้าลงเทรน อ่า ไม่ถึงหกสิบเอ็ด มีโอกาสเป็นซิกแซก เพราะฉะนั้นชุดนี้ที่ลงมาจะต้องวิ่ง หนึ่งร้อย อาจจะต้องวิ่ง หกสิบเอ็ดจุดแปด หนึ่งร้อย แล้วก็มันอาจจะมี หนึ่งสองสาม แล้วก็ หนึ่งหกหนึ่ง เนาะ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด เดี๋ยวเรามาวัดขา C เหมือนจะ truncate แหละ ดูทรง น่าจะร้อยหนึ่งอะ ถึงหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ถึงร้อย แต่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด มันติด มันมีคนซื้อก่อนเนาะ การที่ลงไม่ถึงก็ อ่ะ มีคน มีคนเห็นเหมือนกันกับเรานะครับ ก็อยู่ในโซน truncate zigzag A B C เป็นคลื่นสีนะครับ มีการ sweep เนาะ ไอ ซี ที Smart Money Concept พวกนั้นก็จังหวะแบบนี้เขาจะเข้าซื้อกัน ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อไหม แต่ว่าถ้ามีการ sweep ก็ใช่นะครับ ก็ bias นะไม่รู้ว่าเขาเป็นคลื่นอะไร แต่ว่าในใจนะมองว่ามันตรงนี้เป็น wave สี่ แล้วก็ขึ้นห้า มีอีกหนึ่ง high นะครับ ก็สวยอยู่เนาะ ทำโครงสร้างชัดเจนอะ คือไม่ ไม่ใช่downtrend อะ ไม่ใช่เทรนขาลงอะ อ่า เดี๋ยวให้เป้า wave หนึ่ง บริเวณ หนึ่งจุดสองสาม แล้วก็ หนึ่งจุดสามสอง เนาะ โอ้ เลขสวย หนึ่ง นะครับ ตรงนี้แนวรับสำคัญมาก แนวรับสำคัญอาจจะขึ้นไป ต้องดูก่อนว่าเขาขึ้นสูงไหม ถ้าขึ้นสูง คลื่นหนึ่งมันสามารถที่จะ ไม่ใช่ มันโควต้าเนาะ เดี๋ยวให้โควต้าขึ้นหนึ่งไว้ มีโอกาสขึ้นได้ถึง หนึ่งจุดสามสาม อ่ะ โควต้าอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่ ไม่น่าจะเกินหรอก วัดสองแบบก็ได้แบบเดิม ไม่น่าจะเกินนี้ ให้กล่องคลื่นหนึ่ง แต่มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ confirm ด้วยการ หนึ่ง มี sweep สอง ทำ zigzag truncate zigzag เนาะ คลื่น คลื่นก่อนหน้านะครับ มีโอกาสที่การถอยเนี่ย จะถอยไม่ลึก แต่ก็ต้องรอดูนะครับ ถ้าไม่ลึกก็ต้องกินเวลาเนาะ ถ้าไม่ลึกก็ต้องกินเวลานะครับ อาจจะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ก่อนขึ้นก็ได้ น่าจะกินเวลาแหละ อาจจะถอยแค่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ พอให้ถูกกดดีกรีเนาะ แล้วก็กินเวลาสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะขึ้น ไม่น่าจะหลุด ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ดีไหม ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่ ต้องให้ได้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เวฟสอง ถ้ามันอยู่ในคลื่นสาม ตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เราไม่รู้นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในคลื่นสาม มันจะลงไม่ลึก มันจะย่อนิดเดียว แล้วมันก็จะวิ่งเลย เป้าต่อไป ถ้าคลื่นหนึ่งอยู่ หนึ่งจุดสาม คูณสามก็ได้ หนึ่งจุดสาม คูณสาม เท่ากับเท่าไหร่ สามจุดสามจุดเก้า ไม่ต้องวัดฟิโบก็ได้ ชุดถัดไปก็จะต้องขึ้นมาโซนนี่ สามจุดเก้า เนาะ เอาทีละชุดนะครับ ผ่านเนาะเดี๋ยว